สวัสดีครับทุกท่านที่มีความรักและชื่นชอบในนาฬิกานะครับ วันนี้ร้าน TARADNALIKA จะมารีวิวนาฬิกา Mido Ocean Star 600 m โฉมใหม่ จะมีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ นาฬิกา Mido Ocean Star นะครับโฉมใหม่ ในปีนี้นะครับจะมีการปรับปรุงจากในส่วนของ Ocean Star 600 m โฉมเดิมนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงทั้งรูปร่างหน้าตา detail บนหน้าปัดนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของเครื่องด้วยนะครับผม ก็มาเริ่มต้นที่รุ่นแรกนะครับ สำหรับเรือนแรกที่จะรีวิวจะเป็นตัวหน้าปัดสีดำนะครับ ก็คือจะเป็นรหัส M ศูนย์ สอง หก ศูนย์ M ศูนย์ สอง หก จุด หก ศูนย์ แปด จุด หนึ่ง หนึ่ง จุด ศูนย์ ห้า หนึ่ง จุด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ จะเป็น Mido Ocean Star 600 m หน้าปัดดำ ในส่วนของโฉมใหม่นี้ที่ เด่นชัดที่สุดมีการปรับปรุงก็คือหนึ่งก็คือนะครับ ก็คือขอบของตัวเรือนนะครับ จะมีการปรับปรุงเป็นขอบเซรามิก สีเงาสวยเลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองที่เห็นชัดก็คือในส่วนของ marker นะครับ marker เดิมจะเป็น เป็นแท่งนะครับ เป็นแท่งพรายน้ำ ในโฉมใหม่ก็จะมีการปรับปรุงให้มีรูปลักษณ์หน้าตาที่มีความเป็น diver มากขึ้นก็คือจะเป็น marker แบบ กลมๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะมีการปรับปรุงในส่วนของโฉมใหม่ก็คือ กลไกของ automatic ของรุ่นนี้จะใช้เป็นกลไก เอช ที เอส ไอ นะครับ Swiss Made สำรองพลังงานได้ถึง แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ กลไกนี้ เป็นกลไกในระดับ chronometer นะครับ ดังนั้นในบนหน้าปัด ของนาฬิกาก็จะมีคำว่า chronometer ด้วยนะครับผม ทำให้นาฬิกามีกามีความเที่ยงเที่ยงตรงสูงนะครับ เพราะว่าได้ผ่าน จะผ่านมาตรฐานของ ซี โอ เอส ซี มาแล้วในเครื่องรุ่นนี้นะครับ กลไกของ chronometer ซิลิคอนนะครับที่ใช้ใน นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เขาจะใช้ balance spring นะครับ ซิลิคอนซึ่งจะมีความสามารถในการป้องกันแรงกระแทกได้ดีกว่า แล้วก็ มีความแม่นยำเที่ยงตรงในการเดินมากกว่า balance spring ปกตินะครับ ทาง ซี โอ เอส ซี จึง เลือกใช้ Balance Spring ตัวนี้เข้ามานะครับ ในการผลิตนาฬิกา Mido รุ่นนี้ ตัวเรือนก็จะเป็นตัวเรือนสแตนเลส ขนาด สี่สิบสามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ไซส์ก็ กลางๆนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เนื่องจากการกันน้ำลึก หกร้อย เมตร ทำให้ความหนาของเรือนนี้จะอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าการออกแบบต้องออกแบบให้ป้องกันน้ำให้ได้ลึกถึงระดับถึง หกร้อย เมตร แล้วก็ต้องมีส่วนที่ ผลิตมาเป็นฮีเลียมวาล์วนะครับ เข้ามาในส่วนของตัวเรือนด้วยก็ทำให้ตัวเรือนมีความหนาขึ้น ขอบเซรามิกก็จะเป็นขอบด้านหมุนได้แบบหนึ่งทิศทางนะครับ ขอบก็ หมุนได้แน่นหนาดีนะครับ ลักษณะการหมุนขอบของรุ่นนี้นะครับ ก็จะต่างจากขอบทั่วไปนิดนึง ก็คือ ก็ต้องกดแล้วก็หมุนนะครับ ขอบถึงจะหมุนได้ ถ้าเราถ้าเราหมุนไปเลยเนี่ยมันจะติดนะครับ ขอบรุ่นนี้ นะฮะ ชี้แจงให้ทุกท่านทราบต้องกดนิดนึงแล้วก็หมุนนะครับ กดแล้วก็หมุนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของขอบรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ เม็ดมะยมนะส่วนของเม็ดมะยมก็เป็น เม็ดมะยมขันเกลียวนะครับ แล้วก็กลไกก็ สามารถ แฮกเข็มวินาทีได้นะครับ แล้วก็มีการสามารถขึ้นลานได้ที่เม็ดมะยมได้นะครับ วันที่ของรุ่นนี้ก็จะเป็นแสดงวันที่ตำแหน่ง สามนาฬิกานะครับ marker และเข็มก็จะมีพรายน้ำเรืองแสงได้ชัดเจนมากๆในที่มืดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับ สังเกตว่าการเดินของเข็มวินาทีของรุ่นนี้ก็ เดินเนียนเรียบดีนะครับ เม็ดมะยมจะมีโลโก้ Mido นะครับ มี มาดูที่ฝาหลัง ฝาหลังของนาฬิกาก็จะ เป็นฝาหลังทึบนะครับ พร้อม โลโก้ Ocean Star นะครับ พร้อม serial ครบชุด กระจกรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจก sapphire กันรอยนะครับ แล้วเคลือบ นะครับ ก็จะมีเคลือบด้วยลดแสงสะท้อนได้นะครับ หน้าปัดรุ่นนี้ สายของ Ocean Star หกร้อย เมตร เรือนนี้ก็จะเป็นสาย Stainless Steel แบบตันนะครับ เนื่องจากตัวเรือนจะมีความหนานะครับ สายของรุ่นนี้ก็จะมีความหนา ที่ หนากว่าสายของรุ่น Ocean Star ปกตินะครับ พอสายหนาปุ๊บทำให้ ทุกส่วนของสายก็จะ สมดุลกันนะครับ ก็จะมีความหนาแล้วก็มีความ มั่นคงแข็งแรงนะครับ ที่สอดคล้องกัน สายก็จะมี ปุ่มสไลด์นะครับ เพื่อขยายสายได้เวลาเราใส่ชุดดำน้ำ ด้านหลังสายก็จะมีปั๊ม คำว่า Mido นะครับ เป็นโลโก้ สายรุ่นนี้ก็เป็นสายแบบตอกนะครับ ตัดไม่ยากสายรุ่นนี้ บานพับด้านหลังก็จะมี พิมพ์โค้ดนะครับ สายไว้ที่หลังบานพับ โดยรวมของเนื้องานของรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างจะมีความละเอียดแล้วก็มีความบึกบึนมากกว่า Ocean Star ตัว สองร้อย เมตรเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งในส่วนของน้ำหนักซึ่งเรือนนี้ก็ มีน้ำหนักมากกว่านะครับ ตัว Ocean Star สองร้อย เมตรด้วย เดี๋ยวลองมาทาบข้อมือดูนะครับ ท่านที่ชอบนาฬิกาที่มีน้ำหนักแล้วก็ บึกบึก ใส่แล้วเต็มข้อมือดีนะครับ เรือนนี้ขึ้นข้อแล้วก็สวยงามมากๆ การขับเงาของขอบตัวเรือน แล้วก็ หน้าปัด ที่ดีไซน์ใหม่ทำให้นาฬิกา Mido Ocean Star หกร้อย ตัวนี้เป็นนาฬิกาที่น่าใช้มากๆนะครับ สวยงามจริงๆ จะมีความบึกบึนกว่าตัว สองร้อย สองร้อย ซี ที่เพิ่งออกไปต้นปีนะครับ น่าใช้มากๆครับ ภาพรวมถือว่าผ่านมากๆสำหรับ Mido Ocean Star หกร้อย นอกจากตัวสีดำแล้วนะครับ นาฬิกาก็จะมี อีกสีหนึ่งก็คือ สีน้ำเงิน Ocean Star สีน้ำเงินนะครับ เรือนนี้จะเป็นรหัสก็คือ เอ็ม ศูนย์ สอง หก นะครับ จุดหกศูนย์แปด จุดหนึ่งหนึ่ง จุดศูนย์สี่หนึ่ง จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินโฉมใหม่ ความต่างก็คือสังเกตง่ายๆ โฉมใหม่จะเป็น marker วงกลมนะครับ แล้วก็เป็นขอบเซรามิกเงา หน้าปัดของ สีน้ำเงินของ รุ่นนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็น สี เป็นสี deep blue นะครับ จะมีถ้าสังเกตดีๆจะมีเขาเรียกว่าเป็น two tone นะครับ บริเวณกลางจะมีความสีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็จะมีค่อยๆ จางลงนิดนึงนะครับ ตามขอบของหน้าปัดทำให้นาฬิกาสีน้ำเงินรุ่นนี้ก็มี ความสวยงามแล้วก็มีสีสันที่น่าค้นหามากๆนะครับ ส่วนขอบก็จะเป็นออกโทนน้ำเงินอ่อนนิดนึงนะครับ เป็นเซรามิกสีน้ำเงินอ่อนนิดนึงก็สวยงามดีนะครับเพราะว่าจะตัดกับปลายเข็มวิที่เป็นสีส้มเนี่ย ทำให้นาฬิการุ่นนี้เรือนนี้นะครับ ก็ สมส่วนแล้วก็งดงามนะครับน่าใช้มากๆ ด้านหลังข้างก็จะมีฮีเลียมวาล์วเช่นกันนะครับ นี่ครับด้านข้างนาฬิกาเนื้องานการผลิตนะครับขอบมุมหรือการขัดของ ตัวเรือนนะครับ มีความละเอียดมากๆนะครับผม บึกบึนเต็มไม้เต็มมือดีครับรุ่นนี้หนา สิบสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ความลึกไม่ธรรมดานะครับการกันน้ำ เดี๋ยวเราลองมาลองทาบข้อมือ รุ่นสีน้ำเงินกัน นี่ครับสีน้ำเงินก็ ขึ้นข้อแล้วก็สดใสดีมากๆน่าใช้มากๆเลยนะครับสีน้ำเงิน ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คาดว่าจะขายดีสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าราคาป้ายของรุ่นนี้ตั้งไว้ก็ไม่สูงมากนะครับเมื่อเทียบกับคุณภาพที่เราได้ราคา รุ่นนี้ตั้งที่ตั้งไว้ก็จะอยู่ที่ หกหมื่น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้า สั่งกับร้าน TARADNALIKA ก็ทางร้านก็จะมีส่วนลดสุดพิเศษให้นะครับลองทักเข้ามาได้นะครับ ก็ลดให้เป็นพิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่ไลน์สอบถามเข้ามานะครับ หรือจะโทรเข้ามาได้ตามรายละเอียดทางด้านมุมล่างซ้ายของคลิปก็ได้นะครับผม ทั้งสองสีก็มีความสวยงามและงดงามนะครับ คนละแบบกัน ถ้าเป็นสีดำก็เป็นสีมาตรฐาน ขึ้นข้อแมนๆนะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็นนาฬิกาที่ ทำให้ มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับก็สวมใส่ในวันสบายๆก็ เข้ากันทั้งได้ทุกชุดนะครับสำหรับหน้าปัดสีน้ำเงิน ชอบสีไหนก็ ทักทายและติดต่อมายังร้าน TARADNALIKA ได้นะครับสินค้าก็ จะมีการรับประกันนะครับจากศูนย์ของการรับประกันนะครับของกลไก เอส ไอ Chronometer ของเรือนนี้นะครับ ก็จะมีการรับประกันเพิ่มจากปกติ หนึ่ง ปีนะครับ จากเดิมการรับประกันศูนย์จะอยู่ที่ สอง ปีนะครับสำหรับ Mido แต่กลไกรุ่นนี้จะได้รับเพิ่มพิเศษ หนึ่ง ปีเป็นจะรับประกันศูนย์ทั้งหมด สาม ปีนะครับ นาฬิกาก็จะมีกล่องนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้ แล้วก็ใบ ซี โอ เอส ซี นะครับ การันตีความเที่ยงตรงของเครื่องนาฬิกานะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อยังร้าน TARADNALIKA นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง เก้า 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 สอง นะครับ หรือทาง ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ อาร์ เอ ดี เอ็น เอ แอล ไอ เค เอ นะครับ จะมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับทุกท่านที่สั่งซื้อเข้ามานะครับผม หากท่านต้องการติดตามชมนาฬิการุ่นใหม่ๆ หรือสาระน่ารู้เกี่ยวกับนาฬิกาก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม TARADNALIKA Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ